สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กาชนะทุกท่านกับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของลิเวอร์พูลครับ เรามาพูดถึงดิโก้โชต้า กับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของเขา รวมถึงสถานการณ์ต่อไปนับจากนี้นะครับ กุนซืออาร์เนอร์ชล็อตกับทีมงานจะทำอย่างไรเพื่อมัดรวมใจ ลิเวอร์พูลให้เป็นหนึ่งเดียว ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจและหัวใจที่แตกสลายมากๆในการสูญเสียดิโก้โชต้าและรวมไปถึงเจาะอนาคต ของหลุยส์ดิอาซแล้วก็ดาร์วินนูเนสสองตัวรุกที่กำลังโดนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็นาโปลีตามจีบตามลำดับเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ มาคุยเรื่องแรกครับคุยเรื่องราวของดิโก้โชต้านะครับที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็เสียชีวิตกระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันได้จากลาครอบครัวของตัวเองนะครับรวมไปถึง คนอื่นๆด้วยนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายมากๆหลายๆคนอาจจะเฝ้าติดตามว่าเอ๊ะอีกา Channel เนี่ยเมื่อไหร่จะคุยถึงดิโก้โชต้าวะ ช่องอื่นคุยกันหมดละอำลาอะไรกันหมดแล้ว พูดถึงโชต้ากันหมดแล้วแต่ทำไมอีกา Channel ถึงไม่มาสักทีหนึ่งคือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะผมอยากจะคุยตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าดิโก้โชต้าเนี่ยเสียชีวิตนะครับ แต่ช่วงนั้นเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมต้องออกรายการเยอะนะครับรวมไปถึงทำงานเยอะมากนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถรวบรวม สติรวมถึงจิตใจในการที่จะทำงาน พูดถึงดิโก้โชต้าเลย เพราะว่าผมรู้สึกมันมันดูกระทันหันเกินไปคือ ตอนที่ได้รู้ว่าดิโก้โชต้าเสียชีวิตเนี่ยผมอยู่กับ พี่หมวยมาเฟรี่แล้วก็พี่กบกิติกร เราอัดรายการร่วมกันวันนั้นผมเป็นพิธีกรหลักนั่งตรงกลางนะครับแล้วคุยเรื่องราวของโชต้าเนี่ยเกือบเกือบห้าสิบนาทีด้วยกัน ผมได้เห็นทั้งสองท่านเนี่ยซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่เคารพมากเนี่ยโอ้โหคือเขาเสียน้ำตาผมเนี่ยก็เกือบจะเสียน้ำตาเหมือนกันแม้ว่าผมจะไม่ใช่เดอะคอปนะแต่ผมรู้สึกว่าผมผูกพันกับผู้ชายคนนี้ผมผูกพันกับดิโก้โชต้าเป็นอย่างมากคือทำ คลิปทำคอนเทนต์เขียนข่าว คือ ทำข่าวเกี่ยวกับดิโก้โชต้ามาบ่อยมากครับนับตั้งแต่ที่เขาอยู่กับทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สอะ ผมก็พูดถึงเรื่องราวของเขาทั้ง แง่มุมในสนามแล้วก็นอกสนามรวมถึงตอนที่เขา กระโดดจากวูฟมาเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลนะครับผมก็มีคอนเทนต์เรื่องราวเกี่ยวกับเขาเยอะจริงๆมันเลยกลายเป็นความผูกพันที่ผมรู้สึกว่าโอ้โห อะไรวะเนี่ยอายุเพียงแค่ยี่สิบแปดต้องมาจากโลกนี้แล้วหรอมันเร็วเกินไปใช่ไหม นะครับแล้วคนคนนี้เนี่ย ไม่เคยมีพิษมีภัยไม่มีเหตุการณ์เลวร้าย ไม่ไปสร้างปัญหานอกสนามคือเป็นคนดีอ่ะ มาจากสถาบันครอบครัวที่อบอุ่นมาก มีครอบครัวที่ดี มีคนรักที่ดี มีโซ่ทองคล้องใจสามคน มีชีวิตที่ดีเอาง่ายๆชีวิตที่ดีครอบครัวดีเพื่อนดีคือเขาอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องมากๆอ่ะ แล้วกำลังอยู่ในช่วงที่แบบเฮ้ยจะช่วงพีคของการค้าแข้งอาจจะมีอาการบาดเจ็บ ในระหว่างทางครับแต่ในทุกๆครั้งครับที่ดิโก้โชต้าได้ลงสนามให้กับทางลิเวอร์พูลเนี่ยมันชัดเจนเลยครับว่านี่เขาคือ คนสำคัญเขาคือ คนที่สามารถคาดหวังได้ในเรื่องของการยิงประตู เขาสามารถเป็นเสาหลักให้กับทีมได้เป็นหัวใจให้กับทีมได้ ถ้าหากว่าเขาฟิตเขาพร้อมร่างกายดี เขาคือ คนที่เข้ามาเป็นพระเอกอัศวินขี่ม้าขาว มาช่วยลิเวอร์พูลในสถานการณ์ที่คับขันในเรื่องของการยิงประตูได้ในเวลาที่สถานการณ์ตีบตัน ในเวลาที่มันดูตื้อๆตันๆเนี่ย แล้วกุนซือเนี่ยปล่อยดิโก้โชต้าลงสนามมาเนี่ยสักพักหนึ่งโชต้าก็จะหาวิธีในการทำประตูให้กับลิเวอร์พูลครับ มันก็ไม่แปลกครับที่ แฟนบอลลิเวอร์พูลจะรักเขาเป็นอย่างมาก ด้วยการวางตัว ด้วยวินัยที่ดีนะครับด้วยการที่เป็นแบบอย่างการเป็นนักเตะที่ เป็นมืออาชีพสูงนะครับรวมถึงการเป็นคนที่ช่วยสังคมตลอดเวลานะครับดังนั้นการสูญเสียของเขาเนี่ยมันคือเรื่องที่แบบเราช็อกผมช็อก พี่ชายผมก็ช็อกพ่อผมที่เป็นเดอะคอปก็ช็อก คือไม่มีใครคิดแต่นี่แหละครับ คือชีวิตคนเราครับมันไม่มีอะไรแน่นอนครับ เราไม่รู้เลยนะครับว่า พรุ่งนี้วันมะรืน เราจะมีโอกาสทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือไม่เราจะมีโอกาสในการที่จะกอดคนที่เรารักหรือเปล่า นะครับดังนั้นในแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำให้มันเต็มที่แต่จากการสูญเสียดิโก้โชต้าไปในครั้งนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมสัมผัสได้เลยเนี่ยก็คือ เขามี เพื่อนแท้ นะครับชีวิตคนเราถ้ามีเพื่อนแท้สักคนหรือว่าสองคนเนี่ย ที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อย่างไรเนี่ย ผมว่ามันเป็นชีวิตที่ดีมาก ดิโก้โชต้ามีรูเบนเนเวสที่เป็นเพื่อนแท้มีบรูโน่แฟร์นันด์สที่เป็นเพื่อนแท้และมีอีกหลายๆคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงไม่ได้พวกจอมปลอมแต่เป็นคนที่รัก ในตัวของดิโก้โชต้าจริงๆนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือครอบครัวของดิโก้โชต้าไม่ให้ โดดเดี่ยวเดียวดาย จะทำให้ครอบครัวของโชต้า ภรรยาลูกทั้งสามคนมีรอยยิ้มกลับมามีความสุขให้ได้ นะครับนั่นคือความเป็นเพื่อนแท้ที่ทำให้เพื่อนแท้ที่ไม่อยู่ในโลกนี้อีกแล้ว นะครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออเราก็ต้องมองย้อนกลับมาว่าชีวิตเนี้ยเรามีเพื่อนแท้แบบนั้นไหม ถ้าคุณมี คุณโคตรโชคดีเลย นะครับอ่ะเรื่องราวของโชต้าเนี่ยเดี๋ยวเราล้อไปจนถึงที่ผมพาดหัวว่าการสูญเสียดิโก้โชต้ามันจะไม่สูญเปล่า ตอนนี้สิ่งที่สื่ออังกฤษกูรู commentator แฟนบอลทุกคนที่อยู่ในแวดวงของวงการลูกหนังใบนี้เนี่ย จับจ้องไปที่สโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุนซืออาร์เนอร์ชล็อต เป็น ช่วงเวลา ที่จะเป็นบทพิสูจน์ของเขาเลยครับ ว่าเขาจะสามารถแบกรับภาระตรงนี้ แบกรับความกดดันตรงนี้ แล้วนำพาทีมก้าวเดินไปข้างหน้า ในทิศทางที่มันถูกต้องจริงๆได้หรือไม่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องเป็น ซัมเมอร์ที่กุนซืออาร์เนอร์คิดงานได้ต่อเนื่องทันทีถูกต้องไหมครับมีแกนหลัก กลุ่มเก่าแล้วเติมด้วยผู้เล่นคนใหม่หน้าใหม่ แล้วก็จะต้องมาเจลกันมา ผสมผสานกันทำให้มันดูลงตัวและ balance ที่สุดเกิดความสมดุลที่สุด โดยมีเป้าหมายเดียวก็คือการป้องกันแชมป์ การคว้าแชมป์ให้เยอะที่สุดให้มากที่สุดนับจากนี้เป็นต้นไป มันก็ต้องเป็นแบบนั้น แต่พอหลังจากที่สูญเสียดิโก้โชต้า ทุกอย่างมันชะงักทันทีครับเพราะคุณสูญเสีย บุคลากรที่สำคัญของทีม คุณสูญเสียกองหน้าที่ครบเครื่องมากๆของทีมคุณสูญเสียหัวหอกที่มีสไตล์ที่แตกต่างไปจาก คนอื่นๆอย่างสิ้นเชิงไปเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องแก้คือใครจะมา เล่นแทนดิโก้โชต้า ใครจะต้องมารับบทบาทสิ่งที่โชต้าเคยทำให้กับทีม มันคืองานแก้เลยครับและเป็นงานแก้ที่ใหญ่มาก ซึ่งณเวลานี้เนี่ย กุนซืออาร์เนอร์ก็ต้องคิดวิเคราะห์เลยครับ ว่าจะทำยังไง เพื่อให้ทีมได้เดินหน้า อย่างแรกเลยครับ ต้องรักษา สภาพจิตใจความรู้สึก ตบสมาธิของตัวนักเตะให้กลับมาโฟกัสอยู่ในเรื่องของในสนามเพียวๆให้กลับมาโฟกัสในการทำผลงานร่วมกันให้ได้ แต่เข้าใจล่ะครับ มันเพิ่งจะผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่มา มันยากมากครับในการที่นักเตะทุกคนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาโฟกัสแต่ในสนามโดยที่ไม่นึกถึงดิโก้โชต้าเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ แต่จะทำอย่างไรนะครับให้ดิโก้โชต้าเป็นส่วนหนึ่งสำคัญของทีมในขณะที่เขาไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้อีกแล้ว ถูกต้องไหมครับ จะทำอย่างไรจะพูดแบบไหนวิธีคิดแบบไหน สื่อสารไปยัง ลูกทีมทุกคน ว่าเฮ้ย มันไม่ได้นะ ถ้าคุณจะ ไม่มีสมาธิอยู่ในเกมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เลยนะ คุณต้องทำผลงานให้เต็มที่คุณต้องคิดว่าดิโก้โชต้ายังอยู่ในทีมและคุณต้องทำเพื่อดิโก้โชต้าด้วย โดยมีเป้าหมายเดียวกันเหมือนเดิม คือคว้าชัยชนะแล้วมุ่งหน้าสู่การเป็นแชมเปี้ยน นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของดิโก้โชต้ามาโดยตลอดเพราะโชต้าเขาเป็นนักสู้ เขาไม่เคยยอมแพ้และเขาต้องการคว้าแชมป์ นั่นคือ ดี เอ็น เอ ของนักเตะลิเวอร์พูลครับ และดิโก้โชต้ามี ดี เอ็น เอ ตรงนั้นแบบเต็มเปี่ยมเลยดังนั้นการบ้านกองโตของ กุนซืออาร์เนอร์ชล็อตกับทีมงานเนี่ยก็คือหาหนทางให้ทีมไปอยู่ในจุดที่มันถูกต้องได้เร็วที่สุด และนั่นคือการวัดผลที่แท้จริงของคนที่เป็นผู้นำของสโมสรครับ ซึ่งผมเองก็เชื่อว่ากุนซืออาร์เนอร์ทำได้ครับ ผมมองว่ากุนซืออาร์เนอร์เก่งมากพอครับในการที่จะปรับความสมดุล บรรยากาศภายในทีม ให้มันกลายเป็นหนึ่งเดียวแบบเร็วมากๆแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นโดยมีดิโก้โชต้าอยู่ในส่วนหนึ่งของสโมสร แม้ว่าเขาจะไม่อยู่ในตอนนี้ก็ตามทีนะครับ ก็เอาใจช่วยกุนซืออาร์เนอร์ ทีมงาน นักฟุตบอล บุคลากรทุกคนขององค์กร สโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับรวมไปถึงเหล่าเดอะค็อปทุกคน ให้ผ่านจุดที่มันยากลำบากตรงนี้ไปให้ได้ นะครับทีนี้เรามาดู ประเด็นที่สองครับเจาะอนาคตของลุยดิอาสลุยดิอาสปีกโคลอมเบียครับ ต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันที่บาเยิร์นมิวนิกอ่ะเขาบอกว่าเขามีการตกลงอะไรกับลุยดิอาสแล้วเรียบร้อย โดยที่บาเยิร์นกลายมาเป็นเต็งระดับต้นๆเลยนะครับที่จะเอาลุยดิอาสไปร่วมทีมเพราะว่าเพิ่งจะสูญเสียชามามูเซล่าไปแบบโอ้โหครึ่งปีอ่ะกว่าจะฟื้นคืนชีพกลับมาในขณะที่บาร์เซโลนาเองหลังจากที่พลาดนิโกวิลเลียมส์เนี่ยก็ต้องการตัวของลุยดิอาสทันทีตอนนี้มีทั้งบาร์ซ่ามีทั้งบาเยิร์นตามจีบลุยดิอาสในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่เหลือนี้ แต่ถามว่าอนาคตของเขาจะอยู่ที่ตรงไหนมันไม่ใช่แค่ว่าจะอยู่ที่ลุยดิอาสอย่างเดียวนะครับต้องอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยที่ว่าจะใจแข็งพอไหมถ้าหากว่ามันมีข้อเสนอที่วางกองอยู่ตรงหน้าเนี่ยอยู่ราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์ให้ลิเวอร์พูลพิจารณา แล้วถ้าเป็นคุณล่ะครับหลุยส์ดิอาซที่กำลังนับถอยหลังในเรื่องของสัญญา แล้วมีสโมสรใหญ่ เข้ามาอยากจะซื้อหลุยส์ดิอาซด้วยค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์เป็นคุณคุณขายไหม ผมอยากถามตรงนี้ครับเป็นคุณเนี่ยคุณจะขายจะปล่อยไหมหรือว่าเก็บเอาไว้เพราะว่าดิโก้โชต้าไม่อยู่แล้วหลุยส์ดิอาซเป็นนักเตะที่แบบเฮ้ยมันคือตัวหลักอะตัวสำคัญเลยอะจะปล่อยไปเนี่ยสุ่มเสี่ยง ต่อความล้มเหลวเหมือนกัน ซึ่งสำหรับผมนะผมมองในฐานะคนนอกนะผมมองว่ายังไม่ควรขายหลุยส์ดิอาซในราคาเจ็ดสิบล้านปอนด์ผมมองว่ามันเบาไปหลุยส์ดิอาซควรจะต้องอยู่ในเรทราคาที่มันแพงกว่านั้นเพราะว่าเขาคือปีก ที่ ตอกย้ำในเรื่องของคุณภาพเป็นปีกที่เก่งมากเป็นปีกที่หาตัวจับยากเป็นปีกที่ร้ายกาจสุดๆเอาง่ายๆคือใครได้ไปเนี่ยโชคดีแต่ถ้าหลุยส์ดิอาซอยู่กับทีมต่อลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลได้รับผลประโยชน์เต็มๆเพราะว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ยคือปีกที่แบบ มันหาสไตล์แบบนี้มันไม่ได้ง่ายนะครับ เขาเป็นปีกซ้ายที่มีความจัดจ้านสูงมากนะครับมีความปราดเปรียวมีความว่องไวเทคนิคกินขาดทักษะร้ายกาจ ขยันทั้งรุกแล้วก็รับอายุ ยี่สิบแปด ปีโอ้โหอยู่ในช่วงพีคด้วย และฟอร์มการเล่นที่ผ่านมามันชัดเจนมากว่าการมีหลุยส์ดิอาซกับไม่มีหลุยส์ดิอาซเนี่ยมีดีกว่าไม่มี ยิ่งถ้าลิเวอร์พูลมีเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าคุณคาดหวังถึงแอสซิสต์แล้วก็ประตูแล้วก็ชัยชนะได้เลย เจ็ดสิบล้านปอนด์ผมว่ามันเบาไป คือถ้ามันมาราคาเนี่ยลิเวอร์พูลเก็บไว้ดีกว่าให้หลุยส์ดิอาซเป็นตัวจริงตรงนั้นเลยดีกว่าสำหรับตำแหน่งปีกซ้าย นะครับแล้วตัวอื่นก็ไปแย่งกันตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าหมายเลขเก้ากันดีกว่าขวาก็คือโมซาลาห์ แต่สมมุติว่า วันข้างหน้าเนี่ยในช่วงตลาดซัมเมอร์ มีทีมดังจากซาอุทุ่มเลยบอกว่าโอ้ ลีกยุโรปอะพวกทีมยุโรปเอาแค่เจ็ดสิบเลยเดี๋ยวเราให้คุณเลยลิเวอร์พูลหนึ่งร้อยล้านอันนี้ก็ได้เป็นตัวเลขที่แบบมันปฏิเสธไม่ได้ถ้าหากว่าตัวเลขข้อเสนอที่ยื่นมาอย่างจริงจังนะอยู่ราวๆสักแปดสิบล้านปอนด์ถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยเป็นตัวเลขที่ลิเวอร์พูลสามารถขายได้นะครับ เพราะว่าคุณจะหาในราคาเนี้ย ในช่วงปีหน้าสองปีหน้าไม่ได้อีกแล้วนะครับคุณต้องตัดสินใจและต้องเร่งเครื่องไปหาตัวแทนของลุยส์ดิอาซให้ด่วน อ่ะประมาณนี้นะคือถ้าเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยอย่าไปขายเก็บไว้ดีกว่าใช้งานต่อดีกว่านะครับแต่ถ้ามาแปดสิบ เก้าสิบอันนี้ต้องคิดนิดนึง นะฮะอาจจะแบบโอเครีบขายแล้วไปดึงตัวตายตัวแทนเข้ามาแต่ในช่วงณเวลานี้คุณต้องรีบหาทายาทของลุยส์ดิอาซนะครับ ดูซิว่าจะเป็นใครอันนี้ค่อยมาว่ากันต่อไปก็แล้วกันส่วนประเด็นสุดท้ายครับเรื่องของดาร์วินนูนเยสเนี่ย ดาร์วินนูนเยสนะครับกองหน้าชาวอุรุกวัยตอนนี้ได้รับความสนใจจากนาโปลีหนักเลย นาโปลีตอนนี้ที่มีอันโตนิโอคอนเต้นะครับเขาต้องการสร้างทีมของตัวเองขึ้นมาแล้วอยากจะต่อยอดในเรื่องความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคว้าแชมป์สกูเดโตต่ออีกจากปีที่แล้ว อันโตนิโอคอนเต้เนี่ยชื่นชอบในแนวทางของดาร์วินนูนเยสเป็นอย่างมากนะครับพวก passion สูงทุ่มเทมุ่งมั่น คือตั้งใจเล่นนะครับอะไรแบบนี้ส่วนในเรื่องของความคมในการจบสกอร์เนี่ยคอนเต้บอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะติวนูนเยสเอง แล้วก็เชื่อว่ารายล้อมรอบด้านเนี่ย จะสามารถ ขับเคลื่อนนูนเยสไปอยู่ในทิศทางที่มันถูกต้องด้านหลังของนูนเยสมีใครครับเควินเดบรอยครับแจกจ่ายลูกบอลได้แทงทะลุช่องได้ป้อนบอลให้กับนูนเยสได้ในขณะเดียวกันมีตัว support ที่ดีอย่างสกอตแม็กโทมิเน่หรือว่าถ้าจะยืนหน้าคู่ เล่นระบบหน้าคู่เขาสามารถยืนคู่กับบิ๊กรอมโรเมลูลูกากูได้นะครับเรียกได้ว่าปัจจัยกรอบรอบด้านสามารถเกื้อหนุน ความสามารถของ นูนเยสได้ทันทีเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ใน rate ที่แบบผมยังมองว่าเฮ้ยอีกสักนิดนึงไหมล่ะนาโปลี ตามข่าวจากฝั่งอิตาลีบอกว่าตอนนี้นาโปลีได้ยื่นไปแล้วประมาณสี่สิบสามล้านปอนด์สำหรับค่าตัวเพียวๆแล้วบวกกับโบนัสในอนาคตอีกประมาณสี่ล้านปอนด์เป็นสี่สิบเจ็ดล้าน ผมจะมองว่าเฮ้ยมันเบาไปหน่อยไหม คือถ้ายื่นมาแบบไม่ต้องมีโบนัสก็ได้ เอาไปก้อนเดียวเลยจบ ห้าสิบล้านถ้าเป็นตัวเลขห้าสิบล้านเมื่อไหร่ สามารถปล่อยได้นะครับสำหรับดาร์วินนูนเยสผมมองว่าห้าสิบล้านแล้วไปสมทบทุนอีกสักนิดหนึ่ง ไปเอาตัวที่มันชัวร์ ชัวร์ในเรื่องของการยิงประตูมากกว่านูนเยสผมว่ามันน่าเป็นอะไรที่น่าลองนะครับคือนูนเยสเนี่ยผมถามเดี๋ยวครอบตรงนี้คุณให้โอกาสมากี่ปีแล้วและซีซั่นหน้าคุณจะให้โอกาสอีกหรือไม่ผมเชื่อว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ ปล่อยได้ปล่อยถ้ามันได้ราคาห้าสิบล้านก็ต้องปล่อยผมมองว่าน่าจะคิดเหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวครบทุกคนฮะ โอเคนั่นคือทั้งหมดนะเอาเป็นว่าหลักๆเลยลูดิอาสถ้าเป็นไปได้อย่าปล่อยเก็บไว้ก่อนแต่ถ้าปล่อยได้ก็คือดาร์วินนูนเยส แล้วจะเอาใครมาแทนดาร์วินนูนเยสครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไปก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง ให้นะครับขอบคุณที่ติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ support ช่องทางการ Channel นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ